สวัสดีค่ะ ใครที่ชื่นชอบน้ำหอมคุณภาพสูงสูงแต่ราคาประหยัดสบายกระเป๋าตังค์นะต้องห้ามพลาดคลิปนี้ค่ะ เพราะเอนะเป็นคนหนึ่งนะที่เป็นติ่งน้ำหอมนะที่หอมละมุนติดทนนานแต่ราคาไม่แพงจ้า วันนี้นะคะเลยเอามาฝากกันเพราะว่าเอนะตามหาทั่วราชอาณาจักรนะแต่บอกเลยจบที่แบรนด์นี้จ้า นี่คือ MELAZA หัวน้ำหอมนำเข้าแท้ๆนะคะ ติดทนนานมาก ฉีดบริเวณจุดที่เป็นชีพจรต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นข้อมือนะคะ หรือว่าบริเวณหลังใบหูนะจ๊ะ หรือว่าบริเวณหลังก็ฉีดได้หมดเลย ติดทนนานมาก แล้วกลิ่นคือ ไม่ฉุนจ้า มีสามกลิ่นให้ได้เลือกใช้นะคะ ใครที่ชื่นชอบน้ำหอมดีๆนะ ตามไปดูเลยอ่ะ สามกลิ่นมีอะไรบ้าง
สีชมพูกลิ่น Lovely Me สีม่วงกลิ่น Secret Me และสีเขียวกลิ่น Blossom Me Blossom Me เนี่ยนะคะ จะเหมาะกับคนที่มีบุคลิกโดดเด่นเรียบหรูไม่เหมือนใคร ฉลาดว่องไวคล่องแคล่วกล้าตัดสินใจมีความมั่นใจในตัวเอง กลิ่นนี้สะท้อนถึงความเรียบหรูสามารถใช้ได้ในทุกโอกาสค่ะ ไม่ว่าจะไปเรียนหรือไปทำงาน ต่อมาค่ะกลิ่น Secret Me เนาะกลิ่นนี้เหมาะกับคนที่มีบุคลิกที่มีเสน่ห์นะคะ มั่นใจเผยให้เห็นความเซ็กซี่ ชวนหลงไหล ลึกลับน่าค้นหาค่ะ เป็นกลิ่นที่เพิ่มเสน่ห์ให้กับคุณทั้งในกลางวันและก็กลางคืน และสุดท้ายกลิ่น Lovely Me นะคะ ซึ่งกลิ่นนี้เหมาะกับคนที่มีบุคลิกร่าเริงแจ่มใส ชวนฝัน นุ่มนวลและอ่อนโยนเข้าถึงได้ง่าย มองโลกสวยงาม แต่มีความจริงจังและมุ่งมั่นมั่นใจในตัวเองค่ะ เหมาะกับสาวตั้งแต่วัยเรียนไปจนถึงวัยทำงานเลยค่ะ เพิ่มความมั่นใจในวันธรรมดา วันพักผ่อนเที่ยวชิลๆหรือแม้กระทั่งวันออกเดท
สามกลิ่นสามสไตล์แต่หอมไม่แพ้กันเลยค่ะ เลือกไม่ถูกก็จัดไปทั้งสามกลิ่นเลยนะคะ หากว่าคุณเป็นตัวจริงเรื่องน้ำหอมนะคะ ต้องลองน้ำหอม MELAZA ให้ได้สักครั้งหนึ่งนะคะ สามารถเข้าไปสั่งซื้อสอบถามหรือว่าปรึกษาแอดมินเกี่ยวกับกลิ่นที่ชอบได้นะคะ ที่เพจ MELAZA THAILAND ค่ะ โปรโมชั่นดีๆนะเขามีมาให้เราได้ซื้อตลอดเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ น้ำหอมดีๆ MELAZA ต้องจัดแล้วนะคะ